Gold spot พุ่งแรงทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ คาด FED คงดอกเบี้ยถึงต้นปีหน้า แต่ทองไทยยังนิ่งหลังเงินบาทแข็งค่าแตะ สามสิบห้าจุดหนึ่งหก บาทต่อดอลลาร์ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ สิบเจ็ด พฤศจิกายน GoldAround ก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลย เช้านี้ราคายังไม่ขยับนะครับ ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า ที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยเงินบาทก็ยังแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องหลุดโซนแนวรับหลักที่ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ตามการย่อตัวลงของเงินดอลลาร์และการปรับตัวลงของ bond yield สิบ ปีสหรัฐนะครับหลังรายงานยอดผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์สหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่าที่ตลาดคาดการณ์มากนะครับส่วนกรอบเงินบาทวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ทางนี้ชายนิงโกระบุว่าเทรนด์ระยะกลางของราคา gold spot ยังอยู่ในช่วงการเลือกทางสำหรับการ rebound เพื่อไปต่อกับการ rebound เพื่อพักฐานท่ามกลางค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมานะครับทำให้ราคาทองคำไทยก็กลับมา sideway นะครับนักลงทุนระยะกลางอาจจะเริ่มมีไม้ติดมือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทบวกลบนะครับเผื่อมีปัจจัยไม่คาดคิดใดๆเข้ามาอย่างกระทันหันนะครับโดย Shining Gold ให้รับทองคำไทยที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย และก็ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก่อนจะไปดูราคา gold spot นะครับเราต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนกำลังของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้ จำกัดเราดูราคา gold spot วันนี้กันเลยครับ ดีดตัวขึ้นแรงถึง ยี่สิบสอง ดอลลาร์ มาแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ก่อนจะวกกลับมาปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ โดยราคาได้ทำจุดสูงสุดในรอบกว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับ โดยได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ว่า FED จะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้ดัชนีดอลลาร์ลดลง ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มาแตะที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสามสี่เก้า นะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็ลดลงแต่ระดับ สี่จุดสี่เจ็ด นะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้แรงหนุนจากการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เมื่อคืนนี้ก็เพิ่มขึ้นถึง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับ สูงสุดในรอบ สาม เดือน ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนเพิ่มเติมที่คาดการณ์ว่า FED จะคงดอกเบี้ยนะครับ โดยล่าสุดเฟดวัตทูของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนคาดว่า FED จะคงอัตราดอกเบี้ยที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์ ในการประชุมเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ เดือนมกราคม แล้วก็เดือนมีนาคมปีหน้า ก่อนที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง วาย แอล จี มองว่าหลังจากที่ราคาทองคำ spot ปรับตัวเพิ่มขึ้นราคาก็แกว่งทรงตัวรักษาระดับไว้นะครับเมื่อราคาอ่อนตัวลงก็ยังเห็นแรงพยุงซื้อราคาเอาไว้ วาย แอล จี แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะซื้อทำกำไรระยะสั้นเมื่อราคาปรับลงมาสามารถยืนเหนือโซนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์พิจารณาตัดขาดทุนหากหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ทยอยเปลี่ยนสถานะซื้อทำกำไรหากราคาไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันเก้า ดอลลาร์นะครับขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดราคาทองคำเคลื่อนไหว sideway up หลังจากที่ราคาทองคำยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ทุกเส้นได้นะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ด้าน เอส ซี ดี โก มองว่าเมื่อคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐส่วนใหญ่ออกมาแย่กว่าดีนะครับผลประกอบการหุ้นใหญ่หลายตัวของสหรัฐต่ำกว่าที่คาดแล้วก็ bond yield สหรัฐลดลงตามความเชื่อว่าเงินเฟ้อลดลงแบบนี้เฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วทำให้กระแสเงินไหลเข้าตลาดทองคำมาสามวันติดๆกันแล้วนะครับในทางเทคนิคราคา gold spot ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ วันนี้หากยืนได้ภาพก็จะเป็นบวกมากขึ้นนะครับในทางกลับกันหากราคากลับลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ราคา gold spot ก็จะเป็นขาลงระยะยาวนะครับกลยุทธ์คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไม่มากแต่ต้องระวังว่าหากราคา gold spot จะเลือกทางใดนะครับจับตาแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือว่าแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ถ้าแนะนำคำแนะนำนะครับถ้ามีกำไรก็ให้ขายลดพอร์ตไว้รอราคา gold spot เลือกทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งจึงลงทุนตามนะครับ เอ ซี ดี Gold ให้แนวรับราคา gold spot ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองพัน ดอลลาร์ปิดท้ายที่เรื่องของ commodity นะครับให้แนวรับรายวันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบสอง ดอลลาร์ช่วงนี้ทองคำ gold spot ก็ยังอยู่ในช่วงเทรนขาขึ้นนะครับแต่ว่าทองไทยขยับน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าค่อนข้างมากทีเดียวนะครับลงทุนก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วช่วงต้นสัปดาห์หลายๆสัปดาห์ติดต่อนะครับมีการเปิด gap กระโดดกันค่อนข้างจะแรงใครถือ position ข้ามสัปดาห์ก็ต้องวาง เอส แอล ดีๆด้วยนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ท่านชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ